อุ้ยจับดิจับดิ
อะไรบ่น้องมา
จับดิ
เล่นน้ำได้มันเป็นยังไง
ดอกส้มหายไปไหนอะ
โอ้โหร้อนพอแล้วอยู่ไหนพุ่นกะ
โอ้ยไปแล้วลูกไปแล้วดอกส้มก็มีความสุขไปด้วยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องพี่บิวน้องหนูอีกแล้วนะวันนี้นะคะ พี่บิวโทรมาบอกตั้งแต่เช้าแล้วว่า วันนี้ลูกใบเตยเกิดแล้วโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่า เกิดกี่ตัวนะคะ เพราะว่าใบเตยก่อนหน้านี้ก็ไข่ต้อง7 ฟองนู่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ นี่ตอนนี้น้องหนูก็อยู่บ้านพ่อนะคะ ดอกส้มก็มาด้วย ดอกส้มก็มาด้วย ไปพ่อเราไปดูลูกเป็ดกัน
เร็ว
ไปเลยทุกคน โอ้ตื่นเต้นมากเลยอะพ่อ
ออกกี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ไปลูกไปดูน้องเลย น้องเกิดกี่ตัว นำไปแล้ว <laughs> ดอกส้มนำหน้าไปแล้ว พี่ ได้กี่ตัว
เห็น2 ตัว
เห็น2 ตัวนะคะตอนนี้นะ
เนี่ย กกอยู่เนี่ยแม่มันกกอยู่น่ะ
โอ้
เนี่ย
อุ้ย ทุกคนไข่7 ฟองออก2 ตัว
โอ้ย
จับดิจับดิ จับดิ
ลงไปไปยังไม่
โอ้ยมาลงน้ำแล้ว เล่นน้ำแล้วนะคะดู เกิดมาปุ๊บเล่นน้ำเลยนะครับโอ้โหลูกเป็ดนี่แบบว่า เกิดมาปุ๊บเล่นน้ำได้เลยอ่ะ เนาะ นู่นน่ะ มีปลาอยู่ <laughs> ตานี่ทำไง โอ้ เล่นน้ำมันทุกคน
อุ้ยทำไมตัวสีมันเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะสองตัวเนี่ย
เป๊ะเลยอ่ะเหมือนลูกแฝดเลยอ่ะ
เป็นลูกแฝดเลยนะครับเนี่ย ได้2 ตัวทุกคน ได้2 ตัวครับ เป็ดมันไข่มีทั้งหมด7 ฟองอ่ะ น่าจะได้แค่2 ตัว ดีนะที่ยังออกนะครับโอ้ อันนี้นางอ่ะไข่ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ
พี่
เอาเรา ยังหายหมด
ดอกส้มหายไปไหนอ่ะ
พอแล้วอยู่ไหนพุ่นกะ ดอกส้ม <laughs> ดอกส้ม ทำให้แม่ตกใจนะครับดอกส้มนะ ละสายตาไม่ได้นะครับผมดอกส้มนี่ชอบทำให้ตกใจนะทุกคนนะ ละสายตาไม่ได้เลยนะครับ นี่
ปล่อยมันได้น้ำนะต้องหนูมาปล่
ดอกจุ่ม ไปก่อนลูกมา สายตามได้ครับทุกคน ปล่อยปุ๊บเดี๋ยวก็จะหายเดี๋ยวให้ลงไปเล่นน้ำด้วยไหมน้อง
เอาไปเล่นน้ำด้วยก็ได้
เอาไปเล่นน้ำด้วยเลย เดี๋ยวจะให้ดอกส้มลงไปเล่นน้ำด้วยเลยนะทุกคนนะ
จะเอาไปเล่นน้ำกับน้อง
<laughs> เอาไปเล่นน้ำเลย
มันดื้อนะทุกคนตัวนี้อ่ะมันดื้อ ละสายตาไม่ได้มันชอบหนี
เดี๋ยวให้จะให้ดอกส้มเล่นน้ำด้วยเลยทุกคน น้อง
โยนเลยบอก
<laughs> ต้องปล่อยลงไปเล่นน้ำเลยเอ้า
ปิ้ว เอาเลย
น้องหนูก่อนจะปล่อยลงไปเล่นน้ำนะทุกคนนะ ลงไปเลยอ้าว <laughs> ไม่ลงนะครับทุกคน <laughs> น้องกลัวว่ะ นะ ตอนนั้นเกิดมาวันแรกทำไมมันกล้าเล่นวะ
เออไม่มันเห็น
อ๋อไม่กล้าเล่น
แม่เป็ดไง
อันนี้ก็ นี่ ใบเตยก็พาลูกเล่นน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามันเล่นสักแป๊บนึง
ไม่อยากให้เล่นน้ำเยอะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวไง
ไปเดี๋ยวเราไปดูไข่ใบเตยที่เหลือก่อน
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในเลยว่า มันยังใช้ได้หรือเปล่า
ใช่
เนาะ
Okay.
ไป
ได้แค่2ตัวเสียดายมากเลย
ไปเวลา
ใบเตยไปแล้ว พี่บิวกำลัง
นี่เดี๋ยว3ฟองที่ยังไม่ออกทุกคน
จับ มันเย็นไหมนะ
เย็นแล้วไข่เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ว่ามันคอนไหม มันก็ยังแน่นอยู่นะน้อง
เออมันแน่นอยู่นะ
แน่นอยู่เราเอาไปใส่ตู้ฟักไข่เนาะ
มันน่าจะออกเออ
มันอยู่ว่าจะออกอยู่นะนี่แต่แม่มันคงไม่ฟักแล้วเนาะแม่มันออกแล้วเนาะ
แม่มันน่าจะไปแล้วอ่ะ <laughs> ไม่เอาแล้วแหละ
แม่มันไม่กลับมาฟักแล้วเนาะ
ได้ลูกแล้วอ่ะ
ใช่เพราะมันต้องเลี้ยงลูกมันแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมไข่มัน ทำไมมันไม่ออกพร้อมกันวะ ไป
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่บิวต้องรีบเอาไปใส่ตู้ฟักไข่ก่อนนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นไข่ ที่เหลืออีก3ฟองของใบเตยนะครับเราก็จะเอามาใส่ตู้ฟักไข่ก่อน นี่ก็เป็นลูกไก่ที่อนุบาลไว้เนาะโอ้โหเยอะมากเลย เศษข้าวเนาะ น้องก็จะกินอาหาร เยอะมาก50 กว่าตัวได้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่า ไข่เป็ดนี่จะออกไหมเนาะอีก3ฟองที่เหลือนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาน้องหนูต่อเลย
พี่บิวก็กำลังเอาอาหารให้ไก่นะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นไก่โตของเรา ตอนนี้ก็ไปหากินเป็นบางส่วนเนาะ อีกบางส่วนก็ อยู่ในเล้า นี่ก็เป็นพ่อของดอกส้มแล้วก็แม่ของดอกส้มนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการหลงจะจำดอกส้มได้เปล่าลูกของมันนะ เดี๋ยวเราลองดูน้องจำได้ก่อน กลัวแม่ตัวเก่า
<laughs>
ตัวแม่ตัวเองเห็นแล้ว
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเอาลูกของใบเตยขึ้นมาจากน้ำเนาะเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเล่นน้ำนานนะคะเรากลัวมันจะเป็นหวัด พี่บิวก็กำลัง จะทำ
Okay.
ตะกร้าเอาไว้ตักลูกเป็ดนะคะ ถ้าเรารอให้แบบว่าขึ้นมาเองอ่ะนาน เพราะว่าใบเตยพาลูกเล่นน้ำนาน
เล่นน้ำนานแล้ว
นานไปแล้ว
น้องยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ เดี๋ยวต้องเอาน้องมากินหัวอาหาร กินน้ำกินอะไรบ้างเนาะ
โอ้โห
มันก็ยากอยู่นะ เอากระสอบตักลูกเป็ดนะทุกคน
หนีไปนู่นแล้วเตยมา
ไม่ยอมพาลูกขึ้นนะตอนนี้
เตยมาเร็ว ว้า
เออ เออ โอ๊ยไปแล้วลูกไปแล้วพี่ ทำไมพี่ทำอย่างนั้น ใจ ลูกตกใจ ทุกคน
เปลี่ยนแล้วอ่ะยุ่งแล้วอ่ะ
พี่บิวนะคะพะเลิดตก จะเอาลูกเป็ด พะเลิดตกไปแล้วนะทุกคนเอาเลย
เรา
เอาเลยตักเลย
จับแต่ลูกได้ก็พอแล้ว ลูกได้เดี๋ยวแม่มันจะมาเองนะครับ โอเคเนาะ
เอาขึ้นดิ
ได้แล้ว ได้แล้ว แม่น้อง
นี่มาแล้ว
สองตัว
โอ้โห
โอ้ลงมาปุ๊บเล่นน้ำเลยไปกินข้าวก่อนลูก
เล่นนานไม่ได้นะลูกเล่นนานไม่ได้
เล่นน้ำไม่ได้ โอ้โห เปียกน้ำเลยนะ เช้าหนาวด้วย ไป ให้น้องกินข้าวก่อน
ไป
โอ้ทุกคน
น้องหนาวเลยอ่ะ
น้องหนาวมากเลยอ่ะ แม่พาเล่นตั้งแต่ เกิดมาปุ๊บแม่พาเล่นน้ำเลยอ่ะน้องยังไม่ทันแข็งแรงเนาะ แม่หนีไปเล่นน้ำลูกน้องก็เลยตามไปอ่ะมาเดี๋ยวให้ดอกส้มเลี้ยงน้อง สงสัยให้ดอกส้มเป็นเลี้ยงแทนแล้วมั้งเนี่ย แม่ไปแล้วเอาใบเตยมากินข้าวแล้ว ใบเตยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วทุกคนโอ้นางฟักแบบว่า3 วันน่ะไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะนี่เรามากินข้าวด้วยกันแล้ว เรามากินข้าวด้วยกันแล้ว
มาละไม่ต้องมาเลย
อันนั้นไม่ต้องมา <laughs> อันนี้เป็นสามีของนางเป็นพ่อ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วอย่ากินอาหารของเด็ก
ห้ามมากินนี่ให้แม่เขากินก่อน ห้ามมากิน นี่นะครับทุกคน แม่นี่ของลูกใบเตยได้2 ตัวโอ้นี่ของกาหลง ดอกชมนี่เป็นลูกของกาหลงนะครับ
ใบเตยนี่ฟักนานมากอะ
ฟักนานมากอ่ะ โอ้โห
2 เดือนน่ะ
2 เดือนเราคิดว่าไม่ออกเลยนะ
โอ
แต่เห็นนางก็ยังสู้อยู่ไง
้
นางก็ยังฟักอยู่นั่นน่ะโอ้โหเป็นการฟักที่มหากาพย์มาก <laughs> โคตรนานนะ2 เดือนนะ
โคตรนานเลยกะว่าจะเอาไข่ไปต้มหลายรอบแล้วนะ
จะให้พ่อไปกินแล้วเพราะว่าคิดว่าคงไม่ออกแล้วเนาะ
ใช่พ่ออะ จะเอาไปต้มหลายรอบแล้ว
แต่นางก็ยังออกอยู่นะครับโอ้ย น่ารักจังเลยนะครับนี่ <laughs> โอ
ดอกส้ม <laughs> ดอกส้มก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
้ เดี๋ยวส้มก็ได้น้องแล้ว ส้มดีใจที่ได้น้องนะครับ โอ้โหทุกคน เปียกเลยนะครับหนาวเลยครับเช้านี้นะครับ หัวฟูนี่เลย อาบน้ำตอนเช้านะครับ แล้วเราจะเนี่ยจะได้ ให้เลี้ยงกันสามตัวเนี่ยนะอยู่กันไปเนี่ย ต้องจับเราต้องเอาแยกไว้อะ
ต้องเอาเข้าข้างในก่อน ต้องอนุบาลก่อน
ต้องแยกไว้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวแม่มันจะพาไปเล่นน้ำอีกแล้วทุกคน
อนุบาลก่อน
เราต้องแยกไว้นะ ไม่แยกไว้ไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ก็ เราจะให้ดอกส้มเลี้ยงน้องนะคะ
เดี๋ยวเราจะ ใช่แล้วเราจะอนุบาลน้องไว้ตรงนี้เนาะ ให้น้องโตก่อน
เราก็เป็นห่วงอ่ะ ให้แม่เลี้ยงก็แม่ก็เลี้ยงดีอยู่ แต่ว่าพาลูกไปเล่นน้ำนี่แหละ
แต่พาลูกไปเล่นน้ำเพราะน้องเพิ่งเกิดมา ก็จะให้เลี้ยงอยู่ตรงนี้ก่อน
ให้ดอกส้มเป็นพี่เลี้ยง ดอกส้มหนูเลี้ยงน้องอยู่นี่นะ เลี้ยงน้องอยู่นี่นะลูก เข้าใจไหม เลี้ยงน้องอยู่นี่นะ ห้ามพาน้องดื้อด้วย
Okay.
ดอกส้มงง <laughs> โอเค ปิดแล้ว แจม เดี๋ยวคลิปหน้านะ เราจะมาอัปเดตน้องใบบัวแล้วก็น้องใบบุญให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าพัฒนาการของน้องจะน่ารักขนาดไหน ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผม
ย
ดู
ดูเอ้ใบตอง
คลิปนี้แบบว่าลงทุนมากเลยครับ
แบบว่า พี่บิวเปียกน้ำนะทุกคน
รีบไปอาบน้ำก่อนน้ำโอ้โหน้ำขี้เปียกทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเป็นหวัด
ไปเร็ว